เรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับทุกท่านนะครับเตรียมตัว
สวัสดีครับหนึ่งจักรวาลครับ
ค่ะและครอบครัวเสาธงยุติธรรมค่ะ
นะครับ เราจะ ส่งทุกคนขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะน้องมินมินแพรไพลินค่ะ ค่ะ จริงๆนะคะ ตัวตุ๊กติ๊กนะคะ เรียนแอมเน็กนะคะพี่หนึ่งเรียนรุ่นอะไรคะ
ครับผม ตอนนี้ครับน้องนิวครับ
เจอที่แอมแฟมรุ่นสี่
เราเสร็จเรียบร้อยทุกกลุ่มแล้ว
ค่ะ
นะครับเราจะมายืนตรงนี้ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่งานต่างๆนะครับพี่แมนขออนุญาตนะครับเข้าสู่เรื่องราวของ
จริงๆสนุกดี มาเรียนตามเขาเขาเรียกเขาเรียนแอมแอมเน็ก รุ่นไหน
งานในค่ำคืนนี้ขอ
เรียนแอมเน็ก
แอมเน็กรุ่นไหนจำไม่ได้
ยกเวทีนี้ให้กับน้อง
เรียนรุ่นสอง
อ่ารุ่นสอง
นิ
นะ
แล้ว
วส์ของเรา
คะ
ผมก็ตามมาดูแล้วก็พอมีโอกาสได้
ขอเสียงปรบมือให้นิวด้วย
ขอบคุณพี่แมนด้วยนะครับพิธีกรกิตติมศักดิ์ของเรานั่นเองครับ
อ่าแอมแอมเน็กสี่เปิดก็เลยมาเรียนแอมเน็ก
ครับผม
เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของ
สี่ครับ
สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมาครับพี่แมนครับ
ครับอ๋อสุดยอด
เดี๋ยวมี
อ่า
เลย
มีอะไรมาฝากด้วย
ตอนนี้
ถูกต้องครับแล้ววันนี้นะครับสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้เป็นสื่อ
แอมอ่าแอมแฟมกำลังจะเปิดอ่าแอมแฟมห้าแล้วก็อยาก
ที่เรียกว่าเป็นเพจจริงนะครับและเราก็ติดตามด้วยได้และรวมทั้งนะครับเดอะแซมที่อยู่ที่นั่นถ่ายเสร็จปั๊บตัดต่อเรียบร้อยทันทีรวมทั้งคุณบอยนะครับคุณ
อ่าเชิญชวนนะครับคนที่สนใจ จริงๆ การเรียนรู้มันไม่มีวันสิ้นสุดเนาะ มันเรียนรู้เรื่อยๆจริงถ้าเราเรียนรู้อยู่ในห้องเนี่ย มันก็อาจจะได้ประมาณหนึ่งแต่อันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากแอมแฟมก็คือ
มาทำงานในหน้าที่ของสื่อในวันนี้ด้วยนะครับรวม
อ่าความรู้จากนอกห้องเรียนก็คือประสบการณ์
เราปังปังปังนะครับขอเสียงปรบมือให้กับ ดรธนพรฟักเขียวของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รวบรวม
การจริงจากอ่า
นอกเหนือ
สิ่ง
เขาเรียกว่า
จากเรื่องดนตรี
ต่างๆไว้เพื่อ
ก็
ที่เรา
พวกเราเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะกลับมาสู่เรื่องราวบนเวทีอีกครั้งหนึ่งตอนนี้พบกับน้องนิว
ใช่ปกติเรารู้เรื่องดนตรีอย่างเดียวแต่ตอนนี้เราได้รู้เรื่องอื่นบ้างนะ
ขอบคุณครับผมครับผม นะสิบเอ็ดสัปดาห์นี้ผ่านไปเราเหมือนโกหกนะครับมีความประทับใจอะไรกับที่บ้าง
อ่ายินดีคนเพิ่งจบ คนเพิ่งจบ
ก็แสดงความยิน
นะครับเราไปชมวีดิทัศน์พร้อมกันเลยครับ
แสดงความยินดีนะคะ กับหลักสูตรด้วยนะคะ ที่มีผู้คนสนใจมากมายขนาดนี้นะคะ